จ้า
คนนินจา
สวัสดีนะครับผม
เป็นนักเรียน
พี่วางเครื่องนินจา
พี่จะเดินที่ไหนเนี่ย
โอ้
จะมีตัว
นินจา 650
ตัวนู้นเป็นเครื่องJB ของวิล่า อันนั้นจะมีเกียร์ถอยอยู่แต่ว่ายังยาวกว่า
อันนี้ติดได้ใช่ไหมครับ
โหยังโหดอ่ะดูคันนี้นะผู้ชม
ตอนนี้ยังไม่มีเกียร์ถอย
แล้วมันโอ้เขียนไปด้วย
อ๋อ
อันนี้เอาไว้สำหรับ drift อย่างเดียวใช่ไหมหรือว่าขี่บนถนนลาดยางธรรมดา
ปกติได้ครับขี่ปกติได้
ตำรวจกวนไหม
drift ก็ได้
โอ้แน่นอน
แน่นอน <laughs>
โอ้ตำรวจกวนไว้แน่นอน
กวนนี่คือขอถ่ายรูปด้วยหรือเปล่าเออ
ขอถ่ายรูปแล้วมีกระดาษขาวๆส่งให้
ตำรวจก็ แต่ว่าถ้าเราไปขี่ข้างนอกก็อาจจะแบบ
<laughs>
อาจจะโดนอ่ะ
อืม
ขี่ถนนหลวงไม่ได้ต้องขี่แนวแบบชนบทอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
หรือสถานที่ปิด
อันนี้
ในสถานที่ปิดเราก็
สุดยอดเลยครับ
ขี่ได้
เครื่องอะไรนั่นเนี่ยอะไรนะ
เทอร์วอลเลอร์ระบายความร้อนด้วยพัดลมครับ
ใช่
อันนี้อะไรพี่
อันนี้ของ
ถังน้ำมัน
ตัวใช่
น้ำมัน
อันนี้อันนั้นถังน้ำนะไม่ได้อินเตอร์
เบามากอันนี้ฮะหม้อน้ำ
ถังน้ำ
หม้อน้ำโอ้คุณดูนะเพิ่งไปขับมาเหรอพี่
ไป test มาเปิด
โอ้
สตาร์ท warm นี่ยังไม่ได้ติด
อันนี้น่าจะเป็นโชว์ของรถยนต์เลยนะพี่
โชวิโก้ครับ
วิโก้เลยอ่ะ
พวกวีโก้เหรอ
แล้วให้ตัวฝั่งนี่
แล้วไอ อันนี้เป็นของอะไรพี่
โช้ครถยนต์
อันนี้เป็นชุด
เผา
เป็นเพลา
เพาขับมันเป็นของงานรถสร้างอ่ะ
อ๋อ
พวก
อืม
มันจะเป็นสำหรับแบบเอามาประดิษฐ์เลยอ่ะ มันเป็นเฟืองท้าย
อืม
โอ้
อิสระตัวเนี้ย
ครับ
มันจะไม่แบบว่าไปพร้อมกัน
สุดยอดเลยคันนี้
อ๋ออันนี้
อ๋อข้างใครข้างมัน
ใช่มันจะตีโค้งง่ายโค้งแคบๆก็ตีโค้งได้ถามว่าแบบบางคนบอกว่ามันไม่มีเกียร์ถอยแล้วมันจะกลับลำยากไหมไม่ยากอันเนี้ย
ข้างใครข้างมันเหมือน เฟืองท้ายอะนะ
โอ้ดูระบบเบรก
เบากว่า โอ้ตัวเล็กไม่มีแต่ละไม่มีให้ดูโค้งตัวนั้นเบากว่า
อ๋อถ้ามันเป็นเพลาอิสระนี้ก็คือมันเลี้ยว
พวงมาลัยเบามากเลยเนี่ยดูดิ
ใช่มันจะแบบฝั่งนี้
ง่าย วงเลี้ยว
นิ้วเดียว
ช้าฝั่งนี้ไววงเลี้ยวมันก็จะแคบ
วงเลี้ยวมันจะแคบ
ใช่
โอ้โห
มันมีกี่เกียร์ครับพี่นี่
ของ ATV อ่ะมันเป็นเพลาธรรมดาใช่ไหมมันจะเลี้ยวโค้งขืน
นี่เบามากเลย
แต่รถเขาสั้นอ่ะมันก็จะเลี้ยวไม่ถึงกับขืนมากแต่ตัวเนี้ยถ้ามันยาวอย่างเงี้ยแล้วมันกว้างขนาดเนี้ยมันเลี้ยวยากแน่นอนแต่ตัวเนี้ยมันเป็นเฟืองท้ายอิสระมันก็เลยง่าย
อันนี้น่าจะเกีย ร์สาย
นี่มีกี่เกียร์ครับ
6ครับ
หกเกียร์
6 เกียร์
โอ้เนี่ยเข้าเกียร์เหมือน
สั่งหกไปซัด100 กว่านะเว้ย
เข้าเกียร์เหมือนมอไซค์เลยอะดูนะ
คนขับบอกพี่ไม่เกิน3ไม่เกิน4แล้วมาขี่อะ
เร็วจัด 6 เกียร์
น้ำหนักเยอะไหมครับทั้งคันประมาณ
ใช่ ผมว่า 200 กว่านะ
เคยช่างไหมพี่
200 กว่าประมาณ
200
200 กว่า
นี้
กว่าโล
ใช่
โหสุดยอด
เพราะ
เฉพาะเครื่องก็
ใช่
50 60แล้วมั้ง
เพราะเครื่องมันใหญ่นะครับ
ใช่
อ๋อมีคลัตช์ด้วย
ที่
เป็นคาร์ดครับผม
ขอฟังเสียงได้ไหมครับ
คลัตช์เบรก
ผม
จะฟังเสียงเลยเหรอ
เออฟังเลย
พี่
โอ
ฟังเลยใจ้ร้อนแล้ว
ใจร้อนแล้วไม่ได้แล้วฟัง
โอ้บึ้ม
กุญแจเฮ้ย
โอ้มีสวิตช์ในตัดด้วย
โอ้มีสวิตช์
มานะ
เฮ้ยพัดลม
ลงละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงโอ้แต่ยังไม่ได้ทำ
แหมเสียงอย่างกับบิ๊กไบค์เลยอ่ะ แล้วท่อตรงไหนวะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเข้ามอไซค์เลยนะ
เวลานั่ง
โอ้
ครับ
พี่เขานั่งละ
อ๋อแบบแคบๆเลยอ่ะ
อ๋อนั่งประมาณนี้
ปืนยางแล้ว
ก็มีไฟด้วย
ไฟหน้าด้วยนะ
เป็นนักเกียร์
ไอเกียร์
ไม่มีเกียร์ถอยนะ
แต่ไม่มีเกียร์ถอยอ๋อ
เกียร์
โอ้
เท่ว่ะเท่ว่ะ
โคตรเท่อะ
เท่เลยอ่ะ เฟี้ยวโดนี่สร้าง
เคยไปวิ่งยังพี่
เลยแล้วครับ
เคยแล้วใช่ไหม
คันนี้
นี่มันวิ่งได้เท่าไหร่เนี่ยฟัง
มันเสร็จเกือบปีแล้ว
อ๋อเสร็จเกือบปีแล้ว
ใช้เวลาทำ แบบทำงานของเราด้วยนะแล้วก็ทำนี้ไปด้วยก็6-7
อ๋อ
เดือนอะ แต่ก็ต่อไปนี้ก็มันไวละเพราะว่าเรามีแบบทุกอย่างละ
อ๋อ อ๋อครับอันนี้คือคันแรกไหม
ใช่ครับวันนี้คันแรกเป็น body ใหญ่คันแรกแต่คันเล็กน่าจะทำ
อ๋อ
หลายคันละ
ดูแล้วชื่นใจเลยคันนี้นานยังพี่เนี่ย
อันนี้
คันนี้เสร็จก็ประมาณเกือบปีละ
เกือบปีแล้ว
ใช่
สุดยอดเลยอ่ะคันเนี้ย
เบ็ดเสร็จนี่เท่าไหร่พี่รถเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมถ้าเบ็ดเสร็จถ้าเกิดราคาขายใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ถ้าเป็น600 ซีซีขึ้นไปก็ประมาณถ้าทำสีเสร็จเลยนะมีเฟรมข้างเรียบร้อยประมาณ120,000
ครับ
120,000
ครับผมถ้าเฉพาะ
เออถูกจังอ่ะ
โครงอ่ะเฉพาะโครงอย่างเดียวไม่เอาเครื่อง
ครับ
ไม่มีถังน้ำมันไม่มีเนี้ย
อืม
59,000ได้ชุด
59,000
อืม
เฟืองท้ายได้เบาะได้ rack พวงมาลัยครบเลย
ก็เหมือนว่าลูกค้าไปพี่
อ๋ออ่ะ
ใช่ลูกค้า
ก็ไปยกเคลื่อน
บางทีเขาแบบมีรถเก่าแบบว่าอยากขายซากหรือว่าอยากระเบิดอ่ะก็คือเอาเครื่องมาวางได้เลย
เออ
อ่า
เหรอ
ใช่มีชุดเฟืองท้ายให้เรียบร้อย
คือเอาเครื่องใส่ปุ๊บ
อืม
ใช่สมมุติว่าพี่มี
ขับได้เลย
ER มี CBR ตัวเก่าอะไรเงี้ยมีแบบรถชนซากไปซื้อมาพี่เอาเครื่องเอาหม้อน้ำ
อ๋อ
อะไรมาแค่เนี้ย
ครับคือขอแค่บอกว่าพี่มีเครื่องอะไร
ยัดเลย ใช่เครื่องชุดไฟแล้วก็ถังน้ำมันหม้อน้ำ
อ๋อ สุดยอดอะอยากได้อะพี่
59,000
อยากได้อันนี้อีกแล้วอะ <laughs> โอ้พี่ผมใส่เครื่อง
ตัวนี้เดี๋ยว อีกไม่นานก็จะทำ fairing ข้างเป็นแบบคล้ายเหมือนเป็น ram air
มีเบรกหน้าเบรกหลังใช่ไหมครับ
ตัวนี้จริงๆมันมีเบรกหน้าเหมือนกันแต่น้ำ
59,000
หน้าผมยังไล่น้ำมันไม่ดีปั๊มมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็เลยวางหลังอย่างเดียวก่อน
พี่ ขอถามนิดนึง
ครับ
ผมใส่คูโบต้าได้ไหม
ใส่เครื่องคูโบต้า
สั่ง สั่งแบบใส่เครื่องคูโบต้า
ไอใส่มันก็ใส่ได้แต่มันจะสั่น
ผมทนได้พี่ <laughs> ใช่
<laughs> ถ้าเราทนได้อะใส่ได้อยู่แล้ว
แต่ว่า ใส่ได้ใช่ไหมสั่งได้เหมือนกัน
ทุกอย่างใส่ได้หมด
โอ้แต่ว่า body frame มันก็น่าจะทำใหญ่กว่านี้
ใช่ ใช่เหล็กมันก็น่าจะต้องเปลี่ยน
ใช่ครับเพราะมันน้ำหนักมันก็ตกเป็นร้อยอ่ะ
เหล็กก็ตัวนี้ก็ประมาณ2 มิล 3อะไรเงี้ย
เฮ้ยพี่ถ้าพี่เอาสแตนเลสทำเนี่ย
แต่เลสถามว่ามัน
แต่ต้นทุนก็
ต้นทุนก็
ใช่ครับใช่ครับความแข็งแรงสู้เหล็กไม่ได้
สูงอยู่นะสูง
ใช่ครับเหล็กมันเหนียว
เลสอะมันหนาสุดแค่มิล 5
อืม
อันนี้มัน2 มิลกว่ามันสวยจริงแต่ว่าความแข็งแรงไม่ใช้งานจริงผม
โอ้
อืม
ว่ามันน่าจะ
เดี๋ยว
พับแน่เลย
ผมว่าเดี๋ยวสละยานทิ้งนะ
<laughs> สลายยาน
พีชีพพีชีพไงขับไปพับกลางปุ๊บพีชีพ
โหเนี่ย โคตรโหดอ่ะ
ก็ถามเพื่อเป็นความรู้ครับ
เดี๋ยว
อือหือ
เผื่อพี่เขามีโปรแกรมจะทำ
โอ
อันนี้ก็ดิฟได้เหมือนกัน
เป็นรถ้เดทรถอะไร
เนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งที่ผมจะทำเป็นแบบว่า
ใช่ไหมพี่
buggy สูงๆแล้วก็
พี่เขาทำขายนะท่านใด
อยากลุยเหรอพี่
สนใจลอง
เครื่องตัวนี้
ด้วยนะ
แจ่มมากเลยครับทุกคน
เครื่องมิล่า
ลองเข้ามาพูดคุยสอบถามกับพี่ก็ได้นะครับ
JB
โครงเปล่าเลยพี่เขาขึ้นไม่รอเต็มเลยนะ
ใช่เครื่องมิล่าคันน้อย
ดูเครื่องเลยฮะโอ้นี่เครื่องโครงเต็มเลยอ่ะ
โครงเปล่าเลยนะขึ้นไม่รอลูกค้าเลย
อันนี้มีเจ้าของหมดแล้วใช่ไหมพี่
ตอนเนี้ยแถ้วเนี้ย
โอ
รอแล้ว
คือสั่งโครงเปล่าไปแล้ว
โอ้
โอ้
ขายยาวๆเนี่ยหมดสิทธิ์
ครับ
อันนี้ก็ทำไปเยอะแล้วนะ
เอาไว้ไหนรถ
เหลือแค่นี้
โครงสร้างครับ
อืม
โครงเต็มเลยอ่ะ
เต็มเลยนะ
ผมขอนั่งหน่อยนะพี่
มีทุกไซส์เลยใช่ไหมพี่
อันนี้เป็น body เหมือนกันหมดเลยครับชั้นเดียวกัน
อ๋อ ครับ
ตอนนี้รอขึ้นเนี่ย2-3
อ๋อ
คันทั้งหมด4 คัน
ขาไม่ถึง
อันนี้
อันนี้ถ้า
เดี๋ยวผมถามหน่อยนิดนึงเขาถ้าเกิดเอาไปเล่นเนี่ยเขาเล่นแบบไหน
ครับ ส่วนใหญ่ก็ในสวนหรือว่าในชุมชน
อื ม
อ๋อ
อะไรเงี้ยหรือว่าใครแบบอยากไปเที่ยวก็ใส่กระบะขึ้น
อ๋อครับ
อะไรเงี้ยครับไปขับเล่นใช่
ครับครับ
ไว้เอาไว้อาศัยว่าขับเล่นประมาณนั้น
ขับเล่นไว้ขับเล่น
ขับเล่น
อันนี้นะครับ
บางคนเขาก็ลงทุนทำสนามเลย
โอ้โห เหรอ
บ้านอะไรเงี้ย
อ๋อไว้ดิฟในบ้านเลยแหม
เล่นในบ้านดิฟในบ้านเลยบื้ดบื้ดเลย
ผมเอาคันนี้กลับเลยนะ
<laughs> ทำอะไรพี่ตะโอ้โห
ดูแล้วสวยเลยอะ
อันนี้นี่ขนาดยังสียังไม่สำเร็จนะ
เดี๋ยวต้องรอดูเฟรมข้าง
อืม
เดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้ดู
โอ้เดี๋ยวจะมีคันที่เสร็จ
ใส่แบบนั้นเหรอพี่ที่พี่ทำสีไว้อะ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้ว
อะไรนะครับ
จะใส่ตรงนี้
กัน
ไม่ใช่มันจะ
คลิปหน้ากันครับ
อันนี้คนละแบบกันเลย
บ๊ายบายครับ
อ๋อ
มันจะเป็น ram air เหมือนของพวกไอ้พวก
อืม
CBR อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แบบมีเฟรมข้างเลยอ่ะ
อันนี้อะไรหลังคา
อันนี้ชุดที่ว่าเอาไปเชื่อมเองงานดัด
อืมโอ้นี่
อ๋อแล้วส่งให้เขา
ใช่
อ๋อ
จะเอา
นั่งสบาย
นี่
ชุดล้อ
แต่ถ้า
อันนี้ทำสีแล้วนะครับ
ผมก็ไม่ เป็นพี่กำลังนะ
ดูเลยพี่เขาขึ้นโอ้โห
พี่ขี่เข้ามาผมตกใจเรื่องว่าตำรวจมา
<laughs> ตำรวจมาบุกบ้านแล้ว
ตกใจนะลงอะไรขึ้นมาเลย
โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ไปไหนทีก็แตก พี่ตัวเท่าไหร่
สวัสดีครับ
145,000ครับ140,000